โอ้ยปวดแขนมันสิถ่ายเบิ่งบ่ได้ครับ วันนี้นาตาลีมาวัดทุกคน โอ้ยสะออนสะออนในคอก็จะคนจะปัญญาในคอนะ จะไปใส่ซอยเส้นใหญ่ มา มากราบมาไหว้ทุกคนมื้อนี้ ดอกดาวเรือง จุกอันเท่าใดนี่นะ ห้าพัน อายิบให้ข้อยแหน่ ข้อยมือเดียว ขอบใจ ไปกราบไปไหว้ทุกคน เหรอ มา มากราบซื่อๆ เขาเจ้าถาม มากราบมาไหว้มาถามเขาเจ้าก่อนนำลืมเขาเจ้า กินข้าวเจ้ากินเลยคือสิแซ่บเนาะ แซ่บแซ่บ พวกไทยลูกทุกคน หลายๆ เฮาก็สิมา จุดธูป มากราบ ทุกคน แล้วแต่ผู้สะดวกผู้จะกราบอยู่ลุ่มก็กราบผู้กราบอยู่เทิงก็กราบมาทุกคน เฮาก็สิไต่ธูป อันนี้บ่อนไต่ธูปทุกคน ก่อนขึ้นก็ถอดเกิบทุกคน ถอดเกิบค่อยขึ้น ผู้อยากกราบอยู่ลุ่มก็กราบทุกคนผู้อยากกราบอยู่เทิงก็กราบ อยู่ลุ่มก็มี ถ้าได้สิขึ้นอยู่เทิง ผู้ลูบฆ้องก็มีทุกคน อันนี้เข้าหม้องนี้ก็ได้
อันนี้ใบอะไรอันนี้เพิ่นใบบ้างหน่อยค่ะ
นาลีก็โดนโดนจะมาเทื่อหนึ่งทุกคน น่าก็สิตัดกล้องไปก่อนเด้อบ่มีผู้จับ อืม วางคือบ่มีบ่อนวางบัดนี้เนาะ เออบ่อนวางอยู่ลุ่มพู้นบ่อนวางนะ พู้น วางนี่ วางนี่ก็ได้ เขาเจ้าเฮ็ดบ่อนวางอยู่ลุ่มทุกคนเราก็ขึ้นมาวางอยู่เทิง น่าก็ สิมาบริจาคตู้บริจาคทุกคน ตู้ละห้าพัน ลม เอาเด้อมาบริจาคนำเลยเด้อ ทำบุญทำทานนำ ที่ว่าผู้ค้าอ๋อมา มาบริจาคห้าพันกีบ มาตู้นี้อีกทุกคน ห่มโพธิ์ห่มไฮไปตาอยู่ได้เย็นๆเนาะไปตาสิเย็น ขออนุญาตเด้อผู้ข้าถ่ายรูปเด้อ ถ่ายคลิป มาตู้นี้อีกทุกคน ตู้ละห้าพัน ทางในหัวนะ บริจาคไปแล้วใครไหลมาคือให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อผู้ข้าทำบุญทำทานนำเด้อ อันนี้ให้น้ำมนต์ทุกคน สิบริจาค สี่ตู้เราก็ได้สองตู้ อันนี้ทรงเก่าทรงเดิมเด้อทุกคนเพิ่นบ่ได้แปลงบ่ได้แต่งเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้แปลงนะเพิ่นเอาทรงเก่าเพิ่นสะอาดสะอ้างได้งาม อันนี้ข้างตะเวนตก อืม ปวดแขนเลย อันนี้ก็ให้น้ำมนต์ทุกคน เอ็ด ที่สอง ที่สาม อันนี้ด้านตะเวนขึ้น คันห่มลมพัดน่ะขาดเพิ่นบ่ทุกคน หรือว่าแนวใด สิแม่นมีมาบริจาคเนาะ เออ บ่ได้ขาดเขาเจ้างับลง อ่า เด้อ บริจาคทำบุญทำทานนำเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา แต่เก่าน่ะเต็มตู้ คนก็บ่หลาย มันบ่ มันบ่แม่นวัน อ่า บ่แม่น บ่แม่นวันศีลทุกคน คนก็บ่หลายปานใดเนาะ ก็ยามเวียกยามงานเพิ่นก็บ่หลายปานใด แต่เป็นวันพระวันศีลคนก็คือสิหลายอยู่ นาตาลีก็มาประมาณบ่ายโมงครึ่ง ฮอดพี้นะ ทำบุญทำทาน ให้เคราะห์ให้เข็ญให้พยาธิโรคา มีแต่ความดีล่ะบัดนี้นะ ยาหม่องเพิ่นพามาติดอยู่นี่นะ อาศัยลงหูทางใดเฮ้ย พี่ เด้อ ผู้ก็บริจาคนำเด้อ ห้าพัน สาธุ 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 นี่ขายน้ำมนต์ทุกทุกคน ตบหัวตบหางเมื่อ หดร้านค้า หดบ่อนอยู่ หดบ่อนเซา หดบ่อนอยู่บ่อนนอน หดเซาเรือนเซาซาน หดร้านค้า ร้านขายเครื่องขายของทุกคน นาตาลีก็สิมาลั่นฆ้อง หลังจากที่บริจาคไปเลยทุกคน เสียงฆ้องดังหุ่นๆ เราอยากกราบทางตารางก็ได้ทุกคนนี่เด้ เพิ่นมีบ่อนให้ไว้ ให้กราบ ราตรีสิพาย่างไปทางภูบ่อนนั้น บ่อนหนองน้ำ เออ ปวดแขนเดะวะ อันนี้บ่อนเพิ่นนั่น แก้บ่อนเพิ่นปลดทุกคน เพิ่นสมมากสมผลแล้วเพิ่นมาแก้มาปลดอยู่นี่ มาบะมาบนอยู่นี่ บ่อนเสี่ยงซี เออ เพิ่นสมคง เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นมาแก้มาปลด อ้าว ผ้าก็หลุดแล้วบัดนี้ พะย่างไปเบิ่งบ่อนสระว่ายน้ำบ่แม่นหนองน้ำลอตเตอรี่ไปเบิ่งหนองน้ำทุกคนคนก็บ่หลายปานใดนะทุกคนอืมนาตรีก็บ่ได้เว้าดังย้านเขาเว้าอืมแต่เย็นทุกคนสองฟากฝั่งสะอาดสะอ้างขนาดเลยถ้าพูดไปร้านข้าวปุ้นข้าวปาดทุกคนร้านแนวอยู่แนวกินไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆสบายดี สวัสดีจ้า